นี่คือการฝึกสมาธิของเปเปอร์นะคะ
เท้าเท้า
ม้าชื่อ Little Rock ค่ะ ม้าคู่ใจของพ่อค่ะ มาในชุดนอนนะคะ พ่อไล่หมาค่ะ หมามากัดเป็ด
เนี่ยอะไร อะไร no อะไร เอา walking walking พูดดีๆทำยังไงบอกให้มันเดินทำยังไง Yeah ไม่พูดเสียงดังเอาบอกมัน stop หยุด
Stop! Stop!
อ่ากดความ good boy ก่อน
Goodbye.
อืมทีนี้ก็บอก good boy
Goodbye.
เก่งมากเก่งข้าง